เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการอนิเมะปะทะมังงะ ซึ่งเรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ Solo Leveling ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ หนึ่ง นั่นเองครับสำหรับใครยังไม่ดูนะครับผมแนะนำให้ไปดูก่อนได้เลยนะ ถ้าแบบมาไวสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นทางแพลตฟอร์ม Netflix นะครับเพราะว่าผมเองก็ดูผ่านทาง Netflix อยู่เหมือนกันนะแล้วก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยมันเน้นไปการพูดคุยเหมือน feel เพื่อนดูไปแล้วแล้วมาพูดคุยกันว่ามันมีเนื้อหาในส่วนไหนที่ถูกปรับเปลี่ยนแก้ไขไปบ้าง ตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีเนี่ยเรามาคุยกันนะครับแล้วก็อาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตนิดหน่อย เพราะงั้นถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยเนี่ยผมก็แนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยนะ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเราตัดเนื้อหาเข้าสคริปต์กันเลยดีกว่า เริ่มเปิดฉากมาก่อนเลยนะครับสิ่งแรกที่ผมรู้สึกชอบเลยนั่นคือ detail ตัวชุดนั่นเองครับอันนี้ผมจะข้ามช่วงตอนเปิดมานะแล้วมาอยู่ในฉากที่ตัวจินอูเนี่ยได้มาเจอกับน้องซงอีเลยก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพของเวอร์ชันมังฮวาให้ดูนะครับก็คือชุดที่ซงอีใส่เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยคือในเวอร์ชันตัวอนิเมะนะทุกคนจะเห็นไหมว่าการออกแบบเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับเอาจริงๆถ้าให้พูดจากความรู้สึกส่วนตัวนะผมอ่ะค่อนข้างชอบเวอร์ชันอนิเมะมากกว่ามังงะเว้ยด้วยที่ว่าตัวอนิเมะเขาจะปรับเปลี่ยนแก้ไขจุดต่างๆที่ตัวมังงะมันทำไว้แล้วรู้สึกว่ายังไม่สุดผมใช้คำว่ายังไม่สุดนะครับอ้อแล้วก็ในคลิปนี้ขอโทษด้วยนะบางครั้งอาจจะเผลอเรียกว่ามังฮวาบ้างมังงะบ้างแต่อยากจะบอกทุกคนว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือตัวเดียวกันนะครับมันคือหนังสือการ์ตูนที่ทุกคนอ่านแค่ชื่อเรียกมันแตกต่างกันเท่านั้นเองเออคือผมอ่ะคิดว่าตัวมังฮวามันทำออกมาได้ดีแล้วเว้ยแต่ในหลายๆฉากมันยังไม่สุดซึ่งแค่ในอนิเมะตอนที่หนึ่งเราก็จะเห็นว่าทีมงานอ่ะแก้ไขไปหลายจุดเลยเว้ยซึ่งตรงเนี้ยผมไม่ได้จับผิดนะผมแค่อยากบอกว่าทีมงานอนิเมะเขาทำการบ้านมาได้ดีถึงแม้มันอาจจะมีเทียบเท่ากับสตูดิโอ ยู โฟ ที่รับเรื่องดาบพิฆาตอสูรไปทำก็ตามแต่เขาก็แก้ไขจุดต่างๆที่ตัวมังฮวาทำไว้ได้ไม่สุดเหมือนกันครับเอาจริงๆในเวอร์ชันอนิเมะผมติดแค่อย่างเดียวเท่านั้นเลยนั่นคือคางของตัวละครภาคแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าคางของจินอูแม่งแหลมอยู่คนเดียวแบบแหลมสุดๆเลยเนาะพอเปิดมาในซีซั่นสองเชี่ยเฮ้ยแหลมทุกตัวกูก็ไม่รู้ว่าจะแหลมแข่งกระดาบหรือยังไงต่อมานะครับเป็นฉากที่ถูกตัดออกนะมันเป็นบทพูดที่ตัวฮวังดงซู hunter rank S ที่เคยทอดทิ้งประเทศเกาหลีประเทศบ้านเกิดของตัวเองและไปอยู่กับต่างประเทศแทนนะครับเริ่มการชวนจินชอนที่เป็นมือขวาของโกกุนฮีเข้าร่วมกับกิลด์สกายเวนเจอร์บทพูดในฉากนี้เนี่ยมันจะหายไปนะครับแต่ว่าทางทีมงานอนิเมะก็เพิ่มฉากที่เหมือนจะปูบทไปภาคมดหรือภาคเกาะเซจูผ่านตัวละครอย่างท่านประธานโกกุนฮีแล้วก็ hunter rank S ชเวจงอินที่มีการพูดคุยกันประมาณว่าตอนนี้พวกเขาเห็นว่าพวกมดอ่ะมันเริ่มมีพัฒนาการแบบมีปีกงอกมาแล้วนะถึงแม้ตอนนี้พวกมันจะบินไปได้ไกลไม่มากแต่ในอนาคตยังไงพวกมันก็ต้องบินได้แน่ๆนะครับฉากต่อมาที่อยากจะพูดถึงเลยครับนั่นคือการลง raid ของกิลด์พยัคฆ์ขาวครับจำนวนเนี่ยจะมีการถูกปรับลดลงมานะเพราะว่าในเวอร์ชันมังฮวาเนี่ยจะใช้คนทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด สิบสอง คนครับแบ่งเป็น rank เอ หนึ่ง rank บี เจ็ด แล้วก็ rank ซี สี่ คนเป็น สิบสอง คนใช่ป่ะในเวอร์ชันอนิเมะจะทำการตัด rank บี สอง คนแล้วก็ rank ซี สอง คนนะครับเหลือเป็น แปด คนแทน แต่ถ้ารวมตัวจินอูแล้วก็น้องซงอีเข้าไปด้วยเนี่ยก็จะกลายเป็น สิบสี่ กับ สิบ เท่ากับว่าถูกตัดออกไป สี่ นะครับซึ่งตรงนี้ก็เข้าใจได้นะครับเพราะทางทีมงานเนี่ยอาจจะอยากลดงบประมาณในการวาดตัวประกอบออกไปก็ได้เพราะว่าตัวละครที่มันรอดส่วนใหญ่ออกมาจริงๆอ่ะมันก็จะไปกองอยู่ที่ rank ต่ำๆอย่าง rank C แล้วก็ rank E นะครับเพราะงั้นการที่ตัด rank C ออกไปสอง rank B ออกไปสองเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะทำให้ทางทีมงานสามารถวาดได้สบายขึ้นนะแต่ว่าอย่าง rank B อย่างฮีจินที่ไปอยู่กับจินอูรอดชีวิตเนี่ยอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าเธอนับเป็นตัวละครหลักในบทบทนี้ไงฉากต่อมาที่อยากจะพูดถึงมันเป็นฉากขบขันที่ถูกล้อกันในโลกอินเทอร์เน็ตมากๆเลยครับแต่จริงฉากนี้เนี่ยมันถูกล้อมาตั้งแต่ตัว Solo Leveling ได้ on air ในกาเกาแล้วนะครับนั่นคือฉากที่ตัว gate ธรรมดามันได้เปลี่ยนเป็น Red Gate เว้ยคือทุกคนตั้งแต่ติดตามเรื่อง Solo Leveling มาทุกคนลองสังเกตกันดูดีครับจินอูกูไม่เคยได้เข้า gate แบบดีๆเลยไอ้ช่วงที่เป็น gate ดีๆอ่ะก็จะเป็นช่วงที่เข้าไปล่ากับน้องจินโฮที่จ้างพวกน้องซงอีมาเป็นตัวประกอบยืนคอยอยู่หน้า gate ทุกคนจำได้ใช่ปะแต่อันนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นฉากคั่นไงเราไม่นับก็ได้ด้วยซ้ำคือบางคนยังจำไม่ได้เลยนะว่ามีฉากนี้อยู่และตัวจินอูเนี่ยก่อนเข้าไปมันปากดีไว้ใช่ไหมแบบว่าโอ้โหเอาคนไปลง gate ขนาดนี้แล้วมันจะได้เรื่องไหมวะเนี่ยจะสอนซงอีได้หรือเปล่าไอ้เชี่ยเป็นไงสมพรปากก้าวเท้าไปปุ๊บแม่งกลายเป็น Red Gate เลยนะฮะแล้วก็อีกฉากหนึ่งที่มีการปรับเปลี่ยนจากในเวอร์ชันมังฮวานะครับนั่นคือฉากรับลูกธนูของตัวจินอูนั่นเองครับในช่วงที่พวก ไอ เอล ทำการยิงลูกธนูมาสังหาร hunter rank C ด้วยกันทั้งหมดสองคนก็จะมีน้องซงอีเป็นหนึ่งในนั้นนะครับตัวประกอบอีกคนนึงเนี่ยตัวประกอบตายครับแต่ว่าน้องซงอีรอดเราจะเห็นว่าทางด้านของจินอูเนี่ยได้รับลูกธนูไว้แบบโคตร taste ดีสุดยอดเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพในมังฮวาให้อยู่ข้างๆนะครับทุกคนดูเปรียบเทียบกันก็แล้วกันเห็นไหมว่าแบบ taste ดีมากมันดูเท่มันดูเป็นแบบพ่อหนุ่มไมโครเวฟอบอุ่นสุดๆเอาจริงนะดู act ชีพหายแต่ก็เป็น act แบบที่ดูเท่นะแต่ว่าแม่งก็ดูน่าหมั่นไส้ในเวลาเดียวกันอันนี้คือที่ทางฝั่งสตูดิโอทำการบ้านมาดีหนึ่งเลยใช่ไหมครับอันต่อมาครับอันนี้ทำมาได้ดีเหมือนกันนั่นคือฉากที่เป็นการแยกย้ายครับทุกคนน่าจำได้นะว่าหลังจากที่ตัวคิมชอนที่เป็นผู้นำหรือ leader ในการลง raid ครั้งนี้นะครับก็เป็น hunter rank A นะเริ่มการเลือกสมาชิกไปเคลียร์ gate โดยฝั่งของคิมชอนเนี่ยจะขอไปด้วยกันทั้งหมดห้าคนฝั่งจินอูจะเหลือสี่คนเพราะว่าเขาเข้ามาใน gate สิบคนเนาะตายไปหนึ่งก็ต้องเหลือเก้าเขาสามารถวาดจำนวนคนได้ครบครับถ้าถามว่าการวาดจำนวนคนได้ครบมันดูน่าเคารพยกย่องยังไงคือทุกคนครับไปอ่านเวอร์ชันมังฮวากันหรือยังอ่ะเดี๋ยวหาว่ากูใส่ร้ายกูขึ้นภาพให้ดูก็แล้วกันบางฉากวาดออกมาสิบสองคนบ้างเหมือนสมาชิกตายไปสองบางฉากนี่ฮากว่าเลยตอนแยกกันนับปุ๊บได้สิบสี่คนเอ๊ะมึงเข้า gate มาสิบสี่คนโดนไอเอลเก็บไปหนึ่งมันต้องเหลือสิบสามไม่ใช่เหรอวะหรือไอ้คนที่โดนเก็บไปเนี่ยเป็นร่างแยกเออหรือว่าจริงๆเข้ามาสิบห้ากูนับผิดหรือเปล่าเอาเป็นว่าตรงนี้ก็ต้องขอชื่นชมทางสตูดิโอของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จริงๆแล้วตัวคิมชอนในอนิเมะความรู้สึกส่วนตัวผมนะย้ำว่าความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัวคิมชอนที่เป็น hunter rank A ที่เป็น leader ผมว่าเขาทำออกมาได้ดูดีกว่าในเวอร์ชันมังฮวานะ ในเวอร์ชันมังฮวาผมรู้สึกว่าคิมชอนมันดูน่ารำคาญและมันดูกากเว้ย แต่ว่าในตัวอนิเมะผมรู้สึกว่าคิมชอนมันดูเท่ ดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูเก่ง ผมจะพูดยังไงดี มันดูสมฐานะ rank A ก็แล้วกันนะครับอ้าวจริงๆตัวคิมชอนอ่ะมันไม่ได้อ่อนนะเว้ย แต่แค่ว่าบทในเรื่อง Solo Leveling อ่ะมันตรงชื่อเรื่องอ่ะคำว่า solo คือคนที่จะเด่นที่สุดคนที่เก่งที่สุด มันก็ต้องพี่จินอูของกูป่ะ เพราะงั้นตัวละครตัวอื่นอ่ะมันก็เลยดูอ่อนดูโง่รวมไปถึงบางบทที่พี่จินอูกูเก่งแบบโง่ๆก็มีเหมือนกันนะ คือจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีเรื่องดราม่า Solo Leveling ด้วยนะเว้ยว่าตัวบทอ่ะมันดูแบบเป็นเส้นตรงเหรอไม่ใช่ดิถ้าเส้นตรงอ่ะมันใช้กับคำว่าดาบพิฆาตอสูรได้กว่า แต่ Solo Leveling อ่ะเส้นมันดูดิ่งลงอ่ะอารมณ์เหมือนตัวเนื้อเรื่องมันไก่กาอะไรประมาณนั้นที่เขาพูดคุยกันนะซึ่งตัวนี้ผมก็เข้าใจได้เว้ยเพราะในมุมมองของผมเมื่อก่อนผมก็คิดว่า Sword Art Online มันเป็นเรื่องที่สนุกมากเนื้อเรื่องมันดีมาก แต่พอเราโตขึ้นเราจะรู้ว่าไอ้ความชอบในวัยเด็กของเราอ่ะเราชอบตัวละครที่พระเอกมันเก่งเทพอยู่แล้ว ยิ่งเก่งแบบเวอร์ๆไม่ต้องมีอะไรมา support นึกอยากจะเก่งก็เก่งเหมือนอารมณ์คุณเล่นเกมและใช้โปรอ่ะโอ้โหตอนเด็กๆยิ่งชอบ แต่พอโตมาเราอ่านเนื้อเรื่องแบบนี้เราก็จะคิดว่าอะไรอะอะไรของมึงวะไม่มีเหตุผลรองรับเลยคือตรงนี้เข้าใจได้เดี๋ยวไว้วันหลังมานั่งทำคลิปพูดคุยกันนะครับประเด็นนี้ค่อนข้างเดือดเหมือนกันทั้งเรื่อง solo แล้วก็เรื่อง Sword Art เลยนะฉากต่อมานะครับผมว่าฉากเนี้ยมันให้กลิ่นอายที่แปลกดี นั่นก็คือฉากที่ตัวจินอูไปทำการบุกถล่มรังพวกไอซ์แบร์ครับ คือจริงๆผมอ่ะไม่ได้ชอบเพลงนะ จะพูดว่าไม่ชอบไม่ได้ดิ ต้องบอกว่าไม่ชินซะมากกว่า เพราะภาพตัวอนิเมะ Solo Leveling อ่ะมันออกไปทางเวอร์ชันญี่ปุ่นใช่ป่ะ แต่ว่าตัวเพลงประกอบอ่ะมันให้ feel แบบฝรั่ง คือมันเป็นการผสมผสานกันที่เหมือนทีมงานตั้งใจออกมาให้มันดูแปลกแยก เพื่อที่จะให้ feel ความเป็น original ของอนิเมะเกาหลีหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ เอาเป็นว่าโดยรวมฉากแอคชั่นทำออกมาไม่ได้แย่เลยครับ และสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในตอนนี้เลยนะ ก็คงจะเป็นฉากของพี่อีกิตนี่แหละครับ คือเท่จัดเลย แล้วก็ในอนิเมะ Solo Leveling ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ หนึ่ง นี้เนี่ยผมคิดว่าเขาค่อนข้างตัด detail ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะงั้นผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้เนื้อหาแบบจัดเต็มไม่มีการตัดข้ามใส่รายละเอียดเนื้อหาได้ครบมากกว่าเนี่ยไปอ่านมังฮวาเสริมน่าจะดีที่สุดนะครับ โดยตอนที่หนึ่งเนี่ยจะใช้เนื้อหาจากมังฮวาตอนที่ สี่สิบเจ็ด ถึงตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ครับ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าซื้อตอนที่ ห้าสิบสอง อ่านนะ เพื่อนๆซื้อตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ก่อน เพราะตอน ห้าสิบเอ็ดอ่ะก็มีการตัด detail บางส่วนในตอนตอนนั้นไปอยู่ แต่ถ้าจะให้ดีซื้ออ่านใหม่ตั้งแต่ตอนที่ สี่สิบเจ็ด น่าจะโอเคกว่าครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่ถูกตัดออกปรับเปลี่ยนและแก้ไขในอนิเมะ Solo Leveling ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ หนึ่ง ครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตอนนี้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย ไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผม บ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าจ้านี่